สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ เจอกันอีกแล้วกับยายจิ๋วเนาะค่ะมื้อนี้ยายจิ๋วก็อยู่ในช่วงที่ตอนนี้เดินเรื่องเอาเงินเยียวยาเกษตรกรอยู่เนาะค่ะเนาะยายจิ๋วเป็นชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะวันนี้ยายจิ๋วตกไปอยู่กลุ่มที่2กลุ่มที่รอตรวจสอบสิทธิ์เนาะพี่น้องกลุ่มแรกเพิ่นได้เงินไปแล้ว กลุ่มที่2ต้องตรวจก่อนเริ่มตรวจมาแต่เมื่อวานแล้วพี่น้องเมื่อวานยายจิ๋วบ่ว่างเนาะมื้อนี้ก็เลยสิเข้าไปตรวจพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิมาบอกพี่น้องเพื่อนฝูงที่บ่รู้จักเนาะค่ะบางทีก็บ่เฮาก็บ่รู้จักเนาะว่าตรวจแบบใด บัดนี้ยายจิ๋วสิพาเข้าไปตรวจเด้อเข้าไปตรวจตั้งโทรศัพท์พี่น้องเนี่ยเข้าไปตรง Google เฮาค่ะ กดเข้าไปพี่น้อง ปึ๊บ กดปึ๊บเข้าไปแล้วเห็นบ่พี่น้องนี่แล่นมาแล้วนี่เป็นภาษาไทยเฮาเปลี่ยนซะก่อนเพราะว่าเฮาสิเข้าไปตรงภาษาอังกฤษพี่น้อง เปลี่ยนจากไทยเป็นอังกฤษโอเคเปลี่ยนแล้วมันบ่เนี่ยเอาเข้าไป W W W เวอร์ไวเวฟแล้วพี่น้องจุดบันจุดก็คือ dot MOAC พี่น้อง MOAC คอยพิมพ์พี่น้องให้มันถูก dot GO พี่น้อง dot ก็คือจุด G O ว่าง่ายๆแบบบ้านเฮาแล้วก็ dot แล้วก็ T H H อยู่ไสเลยพี่น้อง โอเค ปั๊บเห็นแว่นสายตาบ่เนี่ยอ่ะขึ้นครบแล้วนี่นี่ละพี่น้องนี่นี่นี่ ขึ้นครบแล้วพี่น้องไปนี่บ้านนี่ แว่นแว่นแว่น แล่นไปแล้วพี่น้องแล่นไปแล้ว แล่นไปกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วเนี่ย เบียเพื่อนเฮาก็เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นพี่น้องเห็นบ่ มันมีสี่ข้อพี่น้องกดข้อแรกให้พี่น้องยายจิ๋วสิตรวจข้อนี้ กดเข้าไปแล้วมันพ้อหน้านี่เห็นบ่พี่น้องเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเห็นบ่พี่น้องเพิ่นสิบอกเฮาว่า ให้ใช้หมายเลขโทรศัพท์บ่แม่นหมายเลขบัตรประชาชน13หลักพี่น้อง13หลักเฮากดใส่ตรงนี้แล้วเฮาก็ตรวจสอบสิทธิ์พี่น้องตอนที่กดนี่ยายจิ๋วสิบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอื่นๆไปก่อนค่ะ13หลักแล้วก็กดปั๊บเข้านี่เนาะเอาบัดนี้กดเด้อค่ะเด้อ เอาขั้นแรกกดหมองนี้ให้เบิ่งก่อนพี่น้อง ปึ๊บลงไปก่อนเห็นบ่มันก็เปลี่ยนเป็นตัวเลขกันบ่ล่ะหน้าปัดเฮาเนี่ย เอาบัดนี้ ใส่ลงไปบัดนี้พี่น้องใส่ให้มันถูก บ่ต้องเอาขีดเด้อพี่น้องเด้อ พิมพ์แต่ตัวเลข โอเค ตรวจสอบสิทธิ์เลยพี่น้อง มันก็แล่นไปแล้วบัดนี้ตรวจสอบสิทธิ์แล้วล่ะยายจิ๋วสิให้เบิ่งบัดนี้ อีเบิ่งสถานะบัดนี้พี่น้องเห็นบ่สถานะของยายจิ๋วได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรว่าซั่นโอเค แค่นี้ผ่านแล้ว ผ่านแล้วบัดนี้เฮาสิกลับขึ้นไปหน้านั่นอีกพี่น้องออกจากโทรศัพท์เลยเฮาบัด พี่น้อง กดไปมันก็แล่นไปหน้าเก่าพี่น้องเห็นบ่นี่มาหน้านี้มาหน้านี้บัดนี้ สิพาเข้าไปหมองนี่แล้วพี่น้องบัดนี้ เยียวยาเกษตรกรอยากรู้จักว่าเขาโอนเงินแล้วบ่แม่นบ่เอา เข้าไปนั้นอันที่สองมาแล้วมาแล้วบัดนี้เอา อยากรู้จักกันบ่นี่เขาบอกให้เตรียมบัตรประชาชนหมายเลขบัญชีเงินฝากว่าซั่นอันนี้บ่ต้องอันนี้ปานใดนี่อ่านไปแล้วพี่น้องยายจิ๋วสิมาเฮ็ดอันนี้โลดอยากรู้จักว่าเงินเจ้าของสิได้มื้อใดแม่นบ่ ตรวจสอบผลการโอนนี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ เนี่ยเข้าไป แล้วเขาก็บอกให้เฮากดหมายเลขโทรศัพท์คือเก่านี่โอ้หมายเลขอันนั้นบัตรประชาชนคือเก่าพี่น้อง บัดนี้อันตัวหนังสือลอยๆนี่มันก็เป็นรหัสความปลอดภัยอีหยังของเพิ่นนี่ล่ะถ้าบ่อยากได้ซุมนี้ก็เอาไม้เนี่ยขอไม้ได้เนี่ย อันเดี๋ยวยายจิ๋วกดอันนี้เข้าไปสิให้เบิ่งเด้อบัดนี้ ว่า อันยายจิ๋วสิได้รับเงินตอนใดเอา บัดนี้กดตรงนี้13หลักมันบ่แล้วก็ใส่รหัสไป ถ้าบ่อยากได้ไหมได้อยากได้ไหมก็กดตรงนี้พี่น้องขอเพิ่นไหมแล้วก็ส่งตรวจสอบเอายายจิ๋วสิกดให้เบิ่งบัดนี้ ส่งมาแล้วพี่น้องมาเลยเห็นบ่ ส่งมาแล้วเพิ่นเขียนว่ามื้อนี้วันที่23บ่อยู่ระหว่างผล รอผลตรวจสอบสิทธิ์จากหน่วยงานรับขึ้นทะเบียน ของยายจิ๋วหมายถึงว่า ยายจิ๋วไปขึ้นทะเบียนอยู่เกษตรอำเภอ ยายจิ๋วก็ต้องรอเพิ่นพี่น้อง รอเพิ่นตรวจสอบอีกเทื่อนึงว่าจังไหน แต่ว่าผ่านแล้วล่ะว่าสิได้รับเงินแต่ว่า รอเพิ่นรอหม่องอำเภอเฮานี้จ้ะเกษตรอำเภอเฮานี้ จะเอา มื้อนี้ก็ เดี๋ยวกลับสู่หน้าจอหลักก่อน โอเค น่ะเห็นบ่พี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิเข้ามานี่เด้อ เข้ามาตรงนี้พี่น้อง เนี่ยตรวจสอบง่ายๆพี่น้องเอามื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อค่ะมาเว้าสู่กันฟังพี่น้องง่ายๆเฮาค่ะตรวจเบิ่งค่ะจ้าขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อจ้า สิให้ได้เงินกันทุกคนเด้อค่ะเด้อไปบ่ได้ก็เสียใจเนาะหวังว่าคงสิได้กันทุกคนอยู่ค่ะขอบคุณค่ะถ้าบ่ได้ก็อุทธรณ์ได้เด้อค่ะเห็นบ่ค่ะนี่ช่องนี้เด้อช่องนี้เด้อค่ะอุทธรณ์ได้นะคะต้องรอมือฟังข่าวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ